รถหมดสัญญาเช่า โตโยต้า ฟอจูนเนอร์ มีอยู่สี่คัน คันแรก สองจุดสี่ วี โฟร์ Wheel ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นสอง คันนี้ fortuner สองจุดสี่ วี เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร คันนี้ fortuner Legender สองจุดสี่ ปี ยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่นสอง คันนี้ fortuner Leader สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ทั้ง สี่ คันเป็นรถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงาน สวยๆ ทุกๆคันนะครับ นี่ อันนี้สีเทา อันนี้สีดำ อันนี้สีเทา อันนี้สีบรอนซ์เงิน ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม